วิธีเลือกคนอ่านึกได้พอดี <laughs> ผู้เจ้าบอกว่า <coughs> เมื่อเสพแล้วเนี่ย สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ตั้งขึ้นได้ไหมสมาธิที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าครบแล้วดีครบต่อไป นะ วัดเอาการภาวนาเราเป็นเกณฑ์สติสมาธิเป็นเกณฑ์ ถ้าครบแล้วสติสมาธิเกิดขึ้นได้ดี แต่เอกลาภปัจจัยไม่ดีโอ้โหโคตรจนเลยนะอ่าอย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระเจ้าบอกคบไปคบไป เพราะว่าเอกลาภปัจจัยมันทำได้นั่งสมาธิเดี๋ยวมันก็มา ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมันมา <coughs> แต่ถ้า คบแล้วสติดีสมาธิดีนะ รวยด้วย อยู่ตลอดชีวิตอย่าหลีกไปอ่าอย่างนี้ใช่ไหม อ่า แต่ถ้า คบแล้วสติก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ดี แต่รวยทำไงดีอ่ะอืมคิดหนักแล้วเริ่มคิดหนัก พุทธเจ้าบอกว่า คบสักพักก็ให้หลีกไปซะนะ อ่าหลีกไปหลีกไปอย่าอยู่นาน อืม คบแล้วกรณีที่สี่ สติก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ดี แถมยังจนอีก <laughs> พุทธเจ้าบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนหลีกไปเสียโดยด่วนนะ